มาดิ ผมล้อเล่นครับพี่ ผมต้องลงว่ะผมอยู่นี่ไม่ได้ ถ้าผมอยู่อ่ะมันดันผมมาผมจบเลยนะ ยิงไม่โดน แต่ผมปล่อยให้มันดันมาอย่างนี้ มันนึกว่าผมอยู่ในห้องน้ำ
ปืนดีๆนะไม่เล่น
อุ้ยตายตายตาย ผมจัดไปหนึ่งจัดไปหนึ่ง อุ้ยเจ็บมันอะแต่ถ้าโดนก็บอกนี่คือจุกอะผมบอกเลย มันก็ยิงต่อๆไปอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็วิ่งหนี ไม่โดน เล็งตั้งนาน เรียบร้อยกระสุนผมหมดแล้วครับ ชัวฟูด ทำงานหน่อย ไอเฮียระเบิดด้านแม่งลงน้ำไม่กอด ระเบิดล่วงน้ำ ไม่เอาแบบนี้ ระเบิดแม่งล่วงน้ำ <laughs> ไอ้ระเบิดแม่งดับ ผมก็อุตส่าห์ตะโกนชัวฟูดเมื่อกี้คือ perk ชัวฟูดมันจะเป็น perk ที่ เวลาเราง้างหรือเวลาเราทำอะไรเราจะวิ่งไปด้วยได้ครับ ฮิวไปด้วยแล้วก็วิ่งไปด้วยได้ reload ทำนู่นทำนี่วิ่งไปด้วยได้ผมก็เลยง้างระเบิดแล้วก็วิ่งวิ่งไปหาปกติง้างระเบิดมันจะวิ่งไม่ได้ไง สวัสดีครับ ถ้าผมเคลียร์นี่ได้เลยก็ โอเคว่าผมเป็นอะไรเป็นคนที่เสียใจ เลยจะเสียใจ
ไหวพี่ไหว
ไม่เป็นไรผมลุกขึ้นมามันนึกว่าผมเป็นตีนู่นแน่นอนคอยดูจังหวะมันกำลังยิงกันนัวกันผมจะลุกขึ้นมาแบบเท่ๆ ผมมีชัวฟุตไม่ต้องห่วง ทุกคนไม่ต้องห่วงผม ผมหลบ ไอ้เหี้ยมันไม่รู้ผมอยู่ตรงนี้ ไอ้เฮ้ยได้ไงวะ ขอปืนหน่อย ปิดประตูก่อน เอาซองคืนมาก่อน เก็บกระสุน รีโหลด เอาเก็บของก่อน อย่าทำอะไรที่มันมากความว่ะ อย่าทำอะไรที่มันมากความ ผมบอกเลย บรรลัยแล้วผมไม่มีกระสุน ปิดประตู อ้าว ผมบอกแล้วมันโดน คุณไม่เชื่อผมได้ยังไง ฮะ เรียบร้อย ผมบอกแล้วใช่ไหมดับไฟไงเดี๋ยวนะ คุณไม่แอบตรงนี้ได้ยังไงระเบิดมันนี่อยู่ตรงนี้ มันเป็นแผนของผม ที่ผมปาติดอะผมตั้งใจ พวกคุณทั้งหมดอะ เป็นของผมแล้ว นี่ไงผมเจอแล้ว มันนั่งมันนอนแอบอยู่ บอมบักลาด โอ้ยผมเสียวตูดตลอดเลยว่าเวลาเจอจระเข้ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ แล้วยาผมน้อยด้วย จะรอดไหมเนะ8 โต ได้อยู่นะ เนี่ย มึงก็เสือกวิ่งมาพร้อมกันหมดเลยเนาะ กดผิด ผมกดผิด หันตูดเข้าไว้หันตูดเข้าไว้พลทหาร โดนกระสุนพิษเข้าไปกระสุนพิษเข้าไป ผมยิงมันได้นะเมื่อกี้ ผมมีวิธี <laughs> มันเล่นดอทอ่ะผมลุกโทษที ผมยังอยู่พลทหาร มีอีกตีหนึ่งมา ลุกขึ้นมา เรามีหน้าที่หลายอย่างที่ต้องทำ เราต้องทำหลายอย่าง โอ้พลทหาร Fuck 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 เยอะเยอะเยอะจัดอะ ไม่คือผมรู้ว่ามันมี2ตีอยู่แล้วแต่ว่า ผมอะ ก็คิดว่ามันยิงกันเสร็จแล้วเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเดินชิลมากเลย มาคนเดียวเหรอจ๊ะ อืม มันมีอีกตี้หนึ่งเนี่ย หรือมันตี้เดียวกันวะ What? ใครอีกครับเนี่ย อุ้ย ไม่ทันเด็กกระสุนแม่ง อีกตี้หนึ่งมาวะ ขอร้องละ อันนี้มันโซโล่เหรอ น่าจะโซโล่นะอันนี้ กูว่าแล้ว แต่หมัดฉันไม่แรงเท่าไหร่แค่มันถี่ ไอ้เหี้ยเอ้ย ผมไม่ซ้ำอีกนัดหนึ่งวะ